ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ วันนี้ก็ตำส้มตำ ส้มตำปู หน่อไม้ ผัก ตอนเช้ากินข้าวเช้ายังไม่ได้กินค่ะ นี่ก็ฝาชีค่ะ ฝาชีเขาจะกินข้าวเด้
หอมใบเลื่อย
เอ้ย เขาไม่รู้จักบ่
ถ้าว่าผักขมห่อบ้านเรานะ กลัวเขาไม่รู้
ยังไง
ผักขมห่อ เขาเรียกว่าอะไร
กิน
ผักชีใบเลื่อยป่ะ ภาษาไทยนะ
ผักชีใบเลื่อย กินเลย กินเลย
มานะครับ กินข้าวกับตำมะละกอด้วยกันเนาะ
ชวน FC ด้วย
ถ้ากินแต่เช้ามันก็ไม่อร่อย ถ้ามันให้มันหิวๆก่อน มันถึงจะอร่อย แต่ไม่รู้ยายตำเด้อวันนี้ ถ้าถามไม่ได้ตำ มันว่าเผ็ด ชอบเผ็ดมันว่า กินแบบเผ็ดๆว่ะ ก็แซ่บใครแซ่บมันเนาะ
แซ่บบ่
ดับบาทเดียว ตำหินด้วย
อะไร
ตำหิน ไม่รู้ว่าหินอยู่ที่ไหน หินอยู่ที่ข้าวบ่
รบยาด้วย
มาทุกคนเด้อ FC ทุกคนนั่นแหละ ลูกๆหลานๆด้วย คนที่รู้จัก คนที่ไม่รู้จักก็มากินข้าวด้วยกัน
ชวนเฮงๆ สั้น
ๆ ทุกคนนั่นแหละ พูดถึงทุกคนน่ะ ทั้งเฮงๆ ทั้งสั้นๆน่ะ พี่ติ๋วด้วย ทุกคน
ถ้าใครดูคลิปนี้ ให้ดูเลยค่ะ
มีทุกรสเลยเนาะ เธอตำ เปรี้ยวด้วย เผ็ดด้วย เค็มด้วย
หืม เปรี้ยวด้วยบ่
เผ็ดด้วย เปรี้ยวด้วย เค็มด้วย
เอา
มีทุกรส เขาเรียกว่ารวมมิตร ตาถาไม่เคยได้กินได้ปูทะเลนี่ กินทั้งกามกินทั้งตีนมันได้อยู่บ่เท้ามันนี่ ก็เข้าไปเรื่อยเนาะ ถ้าอมไม่รู้มันไม่มีหรือเปล่า
มันไม่มีไปเก็บแค่อันนั้นน่ะ
มันยอดเล็ก น่าจะยอดใหญ่กว่านี้นะ
กินข้าวโคตรคำใหญ่เลยวะ เอ้ย วันนี้มาดามตำส้มตำให้กินเนาะ คือกินข้าวคำใหญ่เนาะ โอ้โห แสดงว่าไม่ได้กินฝีมือมาดามเป็น 20 ปีแล้ว เพิ่งมากินวันนี้แซ่บบ่ แซ่บไหม มิสเตอร์ถา ทำไมไม่พูด มันแซ่บหลายแล้วพูดบ่ได้สิ
มันเผ็ด
เอาก็ค่อยอยากเผ็ดเนาะ อันนี้เผ็ดเหรอ ฮะ เผ็ดหรือ
เผ็ดด้วยเค็มด้วย
สารพัดเผ็ดบ่ ต่อไปนะยิ่งกินไม่ได้ใส่แม็กทุกอย่าง ปูนะกินไปปูนะ ยังอยู่กินเลย
ชอบแล้วใบผักชีใบเลื่อยนี่กินกับตำมะละกอนี่ มันจะแก้อะไรแก้อืดแก้ยืด
นี่ข้าวเหนียวค่ะ เต็มติ๊บ กินทั้งวันก็บ่เบิด
ถ้านึ่งเยอะก็ไม่หมด อุ่นไปเรื่อยๆ มันก็ดึงปานดึงยาง ถ้าอุ่นน็อตสามครั้งนะ
กินเลยกะปูอ่ะ ปีครึ่งแล้วก็กิน แซ่บบ่ มัน
ปูนี่มันไม่แข็งบ่ มันเป็นอ่อนนี่บ่ นึกว่ามันลอกคราบ
บ่ คุยทำมาคง
เขาว่าปูเนื้ออ่อนบ่นี่ หรือยังไง
ปูม้าไม่เนื้ออ่อนดอก
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวแก่มันแล้วเนี่ย
และมันตัวเดียวนะคะ แบ่งครึ่ง สับเป็นซี่ซี่อะ เข้าใจยัง ตัวเดียว ใหญ่มานะ เดี๋ยวถ้าเกิดมาดามรวยนะ มาดามจะพามิสเตอร์ถาไปกินปูอลังก้า กินตัวเดียวจบเลย กินแค่กล้ามมันเจ้าก็อิ่มแล้ว อยากกินไหม ฮะ
ไม่รู้แล้ว ไม่เคยเห็น ไม่เคยได้กินเนาะ
เอา
มาถาม ถ้ามันมีก็ลองดู เราก็ไม่เคยเห็น เราก็ไม่เคยได้กินเนาะ ถ้าปูบ้านเราเราเคยได้กิน ปูแดง ปูนา ปูขี้เหล็ก
โอ้โห คำข้าวพี่น้องครับ มาเบิ่งมิสเตอร์ถากินข้าว มิสเตอร์ถาทำไมกินข้าวเหนียวไม่กินขนมปังอ่ะ หืม หืม
พ่อแม่เราเอานี่ป้อนเนาะ
มิสเตอร์ถาทำไมพูดภาษาอีสานดีจังเลย อยู่เมืองไทยกี่ปีแล้วคุณน่ะ
อยู่มาหลายปีแล้วตั้งแต่เกิด
อ๋อ
มันไม่เหมือนฝรั่งนะ เขาเอา
เอา เขาเอิ้นมิสเตอร์ถาอยู่อ่ะ
เขาเอา
คุณไม่ใช่ฝรั่งเหรอ คุณมักซิดาบอก
เออ เหรอ เออ
โอ้ มักซิดา มักซิดาขี้นก มักซิดาขี้นกนี่มันเป็นพวงเลยเนาะ เนาะ <laughs> มักซิดาบ้านเรามันเป็นพวง มิน่าล่ะ ยายถึง มาดามลองถึงได้อันมิสเตอร์ถาขี้นก ไม่มีอะไรเลย ทรัพย์สินมรดกมีมั่งไหมเนี่ย ฮะ ฮะ มิสเตอร์ถา ทรัพย์สินมรดกนี่ฝังไว้อยู่ตรงไหน เงิน 3 ล้านอ่ะ บอกหน่อย
ใครจะไปบอกเนาะ
โอ้ แสดงว่าเจ้านี่บ่ซื่อสัตย์กับมาดามเนาะ เออ มิน่าล่ะ สมควรไม่ได้นอนด้วยกัน แยกห้อง สมน้ำหน้า
ก็เก็บไว้เนาะ
เก็บไว้ให้ใคร คุณจะประกาศหาเมีย รับสมัครเมียหนึ่งอัตราหรือสองอัตรา
ไม่
อะไร ทำไมต้องไม่ แล้วเก็บ
ไม่สมัคร
เหรอ
พอแล้วเมีย
พอแล้วเมีย จริงปะ ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วย
โอ้ย เผ็ดว่ะ
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย